หัวใจสำคัญของชีวิตก็คือการที่ชีวิตยังไม่หมดหวัง ตราบใดที่เรายังมีความหวังว่าอนาคตจะดีขึ้น จะทำให้เราพยายามทำวันนี้เพื่อวันข้างหน้า สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับหนังสือพูดได้ เป็นช่องที่จะมาชวนทุกคนอ่านหนังสือให้มากขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ หากใครไม่มีเวลาจะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน สามารถเข้ามาฟังพอดแคสต์ดีๆในช่องของเราได้ในทุกๆวันเลยนะคะ การถอดบทเรียนจากหนังสือดีๆในวันนี้ เป็นหนังสือที่มีชื่อว่าจะข้ามมหาสมุทรอย่าหันกลับไปมองชายฝั่ง หนังสือเล่มนี้ยังคงคอนเซปต์เหมือนกับฟาสต์ฟู้ดธุรกิจฉบับพิเศษเล่มแรก นั่นก็คือในช่วงวิกฤต หนุ่มเมืองจันทร์จะรวบรวมบทความที่สร้างกำลังใจให้คนทำธุรกิจให้กลับมามีไฟอีกครั้ง เพราะหัวใจสำคัญของชีวิตก็คือการที่ชีวิตยังไม่หมดหวัง ตราบใดที่เรายังมีความหวังว่าอนาคตจะดีขึ้น จะทำให้เราพยายามทำวันนี้เพื่อวันข้างหน้า ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวก็คือช่วงเวลาแห่งการล็อกดาวน์เพราะว่าโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ช่างยาวนานเกินคาด ในช่วงเวลานั้นเปรียบได้กับคนที่เจอคลื่นในมหาสมุทรซัดซ้ำไปซ้ำมา จนทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะปล่อยตัวตามแรงคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งไปอย่างนั้น ทั้งที่อาจลืมไปว่าเราลงทุนลงแรงมามาก เพื่อว่ายน้ำออกจากมหาสมุทร เพราะต้องการไปให้ถึงเกาะสวรรค์แห่งความสำเร็จ วิกฤตครั้งนี้ไม่เหมือนกับวิกฤตครั้งต้มยำกุ้ง วิกฤตที่เศรษฐกิจตกต่ำ แต่เรายังออกจากบ้านไปทำมาหากินได้ แต่ครั้งนี้คือการได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า และที่สาหัสไปกว่านั้นก็คือ เจ้าเชื้อร้ายนั้นจ้องจะเอาชีวิตเราทุกคนโดยไม่ไว้หน้าด้วย เรียกได้ว่าเป็นวิกฤตที่ทำให้คำว่ามหาวิกฤตในวันวานดูเบาเป็นแค่ปัญหาธรรมดาไปได้เลย ภูเขามีหลายลูก บทความนี้ทำให้เข้าใจว่าแท้จริงแล้วการใช้ชีวิตมันไม่ได้มีจุดสำเร็จสุดท้ายเหมือนยอดเขาสูงสุดให้พิชิตและจบไป แต่ชีวิตเปรียบได้กับการเดินป่าที่เดี๋ยวมีขึ้นแล้วก็มีลง ผ่านเขาลูกนี้ได้ก็เดินลงผ่อนแรงสบายหน่อย จากนั้นสักพักก็เจอกับเขาลูกใหม่ที่อาจจะสูงหรือเตี้ยกว่าเขาลูกก่อนหน้า แต่ที่แน่ๆก็คือถ้าเรายังมีชีวิตให้ใช้ต่อไป เราก็ต้องเดินผ่านเขาแต่ละลูกไปให้ได้เรื่อยๆ สิ่งสำคัญเมื่อต้องเดินขึ้นเขาลูกใหม่ที่ดูเหมือนยิ่งใหญ่กว่าเขาลูกก่อนหน้า เราต้องพึงจำให้ขึ้นใจว่าอย่าคิดว่าเขาลูกนี้จะเป็นเขาลูกสุดท้าย และอย่าคิดว่าเขาลูกนี้ยากเกินกว่าจะเดินผ่านไปได้ แต่ระลึกไว้ว่าเขาหลายๆลูกก่อนหน้าเราก็ล้วนผ่านมาได้แล้ว เขาบางลูกเราอาจไม่ต้องเดินข้ามตรงๆ แต่เราอาจแค่ต้องเดินอ้อมไปข้างๆแทนก็เป็นได้ นั่นบอกให้รู้ว่าไม่ใช่ทุกปัญหาเราต้องเผชิญหน้าเสมอไป บางครั้งแค่หลบ เลี่ยง หรือปล่อยให้มันผ่านไป เขาลูกนั้นก็อาจจะค่อยๆกร่อนสลายไปตามกาลเวลา และนี่ก็คือบทแรกในหนังสือจะข้ามมหาสมุทรอย่าหันกลับไปมองชายฝั่งนะคะ อีกส่วนหนึ่งของบทนี้ที่ชอบมากก็คือการเปรียบเทียบชีวิตเหมือนกับนักฟุตบอล ข้อดีของการเป็นตัวสำรองก็คือการที่ได้มีเวลาถอยออกมามองภาพรวม หลายคนคงเคยเป็นคนสำคัญในองค์กร เป็นคนทำแต้มทำยอดให้กับบริษัทจนกลายเป็นดาวเด่นซูเปอร์สตาร์ใช่ไหมคะ แต่แน่นอนว่าชีวิตเรามีภูเขาหลายลูก มีขึ้นย่อมมีลง แต่ในเวลาที่ลงเราต้องรู้จักลงให้เป็น ไม่อย่างนั้นอาจกลิ้งตกเขาตายได้ ตอนที่เรากลายเป็นคนไม่สำคัญ หรือถูกออกมาจากตำแหน่งตัวจริงในสนาม เหลือแค่ super sub นั่งสำรองอยู่ข้างๆ หรือที่แย่ไปกว่านั้นคือไม่อยู่ในรายชื่อนักเตะด้วยซ้ำ กลายเป็นหนึ่งในผู้ชมนับหมื่นบนอัฒจันทร์ ช่วงเวลานั้นคงทำให้ใครหลายคนจิตตก ยอมรับได้ยากถึงการเป็นคนไม่สำคัญ ไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมการแข่งขันนั้น แต่ถ้าเรามองให้ดีนะคะ นี่คือโอกาสที่เราได้พัก พักเพื่อถอยออกมามองภาพรวมของเกมการแข่งขัน มองจากมุมคนนอก เพื่อเข้าใจจุดอ่อน จุดแข็งของแต่ละฝ่าย เตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ เพื่อวันที่เราจะได้กลับไปเป็นตัวจริง เราจะได้กลายเป็นนักเตะดาวเด่นอีกครั้งหนึ่ง ที่สามารถทำฟอร์มได้ดีเยี่ยมกว่าตอนที่เคยเป็นดาวเด่นครั้งแรก หาข้อดีในแต่ละช่วงเวลาให้เจอนะคะ และจงหาความสุขกับช่วงเวลานั้นไปพร้อมกัน แล้วก็อย่าลืมหมั่นเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ และบทสุดท้ายที่ชอบในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือ คุณค่าของความล้มเหลว ความล้มเหลวนี้เป็นเหมือนยาขมชั้นดีเลยใช่ไหมคะ ดีตรงที่ถ้าเราผ่านมันมาได้ เราจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมาก ในบทนี้จะเป็นเรื่องราวของ เจ เค Rowling นักเขียนหนังสือพ่อมดน้อย แฮร์รี่ พอตเตอร์ ที่ทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ดังและร่ำรวยระดับโลกขึ้นมา เธอบอกว่าก่อนที่เธอจะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ เธอเจอความล้มเหลวมามากมาย ประโยชน์ของความล้มเหลวก็คือทำให้เรารื้อทิ้งสิ่งที่ไม่สำคัญออกไป ทำให้เราหันมาโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญในชีวิตจริงๆ เพราะเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณจะเรียนรู้ว่าความล้มเหลวนี่แหละ คือสิ่งที่ทุกคนที่ประสบความสำเร็จล้วนจะต้องเจอมาทั้งนั้น ครั้งหน้าถ้าเจอกับคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ คนที่เป็นไอดอลของคุณก็ลองเปลี่ยนจากคำถามที่เคยถามว่าคุณประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างไร มาเป็นคำถามที่ว่าความล้มเหลวครั้งสาหัสในชีวิตคืออะไร แล้วคุณผ่านมันมาได้อย่างไร ลองดูนะคะ และนี่ก็เป็นบทเรียนดีๆจากหนังสือที่มีชื่อว่าจะข้ามมหาสมุทรอย่าหันกลับไปมองชายฝั่ง จริงๆแล้วมีเนื้อหาดีๆในหนังสือเล่มนี้อีกหลายบทหลายตอน อยากจะให้คุณผู้ฟังไปหาหนังสือเล่มจริงมาอ่านกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่กับบทเรียนดีๆในครั้งถัดไป หวังว่าทุกคนที่กำลังล้มและกำลังท้อแท้จะกลับมามีไฟอีกครั้งเพื่ออนาคตและวันข้างหน้าที่ดีกว่าเดิม สวัสดีค่ะ